สวัสดีค่ะทุกๆท่านคะพบกับช่อง KumtotoChannel อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำหมกปลาช่อนแบบอีสานนะคะมาฝากค่ะ อร่อยอร่อยหอมๆแล้วก็ทำขายได้ด้วยนะคะ ค่ะก่อนอื่นก็ฝากช่องด้วยนะคะหากท่านไหนยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปค่ะ เครื่องปรุงและส่วนผสมต่างๆก็มีดังนี้ค่ะ ปลาช่อน1ตัวตัวนี้ก็ประมาณ6ขีดนะคะ ใบตองและไม้จิ้มฟันค่ะไว้กลัดนะคะ ผักเคียงก็จะมีผักชีลาวใบแมงลักแล้วก็ต้นหอมพริกกะเหรี่ยงค่ะ เครื่องแกงก็จะมีตะไคร้กระเทียมหอมแดงพริกกะเหรี่ยงเกลือป่น สำหรับเครื่องปรุงก็จะมีดังนี้ค่ะน้ำปลาร้าน้ำปลาผงชูรส แล้วก็มีข้าวเบือค่ะข้าวเบือก็ข้าวเหนียวแช่น้ำประมาณ3ชั่วโมงนะคะ อันดับแรกเลยเราก็จะมาทำเครื่องแกงค่ะมีพริกกะเหรี่ยงหรือว่าพริกแดงจินดาก็ได้นะคะหอมแดงตะไคร้กระเทียมเกลือป่น นำไปโขลกรวมกันให้ละเอียดเลยค่ะ เสร็จแล้วจะมาโขลกข้าวเบือกันค่ะ คุณสมบัติของข้าวเบือก็จะช่วยให้มีความหอมแล้วก็มีความชุ่มฉ่ำนะคะเวลาเราไปซื้อสังเกตไหมคะถ้าร้านไหนไม่ใส่ข้าวเบือเวลาแกะห่อหมกปลาช่อนออกมาเนี่ยเขาจะแห้งและทำให้ไม่น่าทานนะคะ ค่ะนี้ก็เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสกันเลยค่ะ ก็นำพริกนะคะที่เราโขลกไว้ลงใส่ปลาช่อนเลยค่ะปลาช่อนนี้เราล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ล้างเมือกออกให้สะอาดๆเลยค่ะแล้วก็ตามด้วยข้าวเบือ ตามด้วยน้ำปลาร้า ผงชูรสค่ะถ้าใครไม่ทานก็ใส่ผงปรุงรสก็ได้นะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ สำหรับการปรุงรสเราก็ต้องแม่นนิดนึงนะคะว่าเราเคยทานรสอะไรค่ะเพราะว่าปรุงเสร็จแล้วเราจะชิมไม่ได้นะคะเนื่องจากปลาเขามีความคาวค่ะ หรือถ้าไม่มั่นใจเราคลุกเสร็จแล้วแบบนี้ก็ชิมได้เหมือนกันค่ะ ก็จะคลุกหรือว่าคนให้นุ่มเลยนะคะถ้าเป็นไปได้ก็ใช้มือขยำเลยค่ะ เนื้อปลาเขาก็จะได้เข้ากับเครื่องปรุงนะคะจากนั้นก็เติมผักค่ะ ต้นหอมผักชีลาวแล้วก็ใบแมงลักนะคะ ต้นหอมนี่เขาก็จะทำให้เปรี้ยวนะคะอย่าใส่เยอะค่ะ ถ้าทำขายก็ใส่นิดเดียวก็พอนะคะเขาจะทำให้เปรี้ยวเยอะเลยล่ะค่ะ ก็คลุกไปจนให้น่วมเลยนะคะ ถ้ารู้สึกว่าแห้งเกินไปเราก็เติมน้ำสุกค่ะ ตามที่เราชอบเลยนะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะมาเตรียมห่อกันนะคะ ใบตองผ่านการตากแดดมาแล้วเขานุ่มแล้วนะคะ เราจะใช้2ชั้นค่ะ ป้องกันไม่ให้น้ำปรุงไหลออกนะคะ ใส่สัก2ชิ้นกำลังดีค่ะ ถ้าทำขายใช้ชิ้นใหญ่ๆชิ้นเดียวก็พอนะคะ เพราะว่าปลาช่อนแพงมากเลยนะคะ เราก็ห่อแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันมากลัดนะคะ จากนั้นก็นำรังถึงใส่น้ำขึ้นตั้งไฟรอให้เขาเดือดก่อนนะคะ ถ้าเขาไม่เดือดเดี๋ยวจะทำให้ปลาช่อนที่อยู่ในห่อหมกคาวได้ค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็นำขึ้นไปนึ่งเลยค่ะ นึ่งด้วยไฟแรงประมาณ 30 นาทีเลยนะคะ ครบ 30 นาทีแล้วนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ในช่วงที่นึ่งก็กลิ่นหอมยั่วยวนมากๆเลยนะคะ รอให้เย็นเดี๋ยวเราจะมาแกะดูค่ะ นี่เราก็จะได้ห่อหมกปลาช่อนนะคะ แบบฉ่ำๆหอมๆค่ะ น่าอร่อยมากๆเลยนะคะ สำหรับผักอื่นๆไม่ว่าจะเป็นใบมะกรูดหรือใบขะแยงเราก็ใส่ได้ตามความชอบเลยนะคะ สูตรนี้ถ้าจะให้คาวไม่คาวค่ะ เพราะว่าตะไคร้เราก็ใส่เยอะ ใบแมงลักก็ดับกลิ่นได้ดีเลยล่ะค่ะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่อง KumtotoChannel ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ